สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Boundaries Podcast จากคุณออย ซอฟสกิล Podcast ที่จะมาช่วยสร้างขอบเขตทางใจให้ห่างจากความ Toxic และ Burnout เพราะใครก็อยากมีบรรยากาศการทำงานที่ดีใช่ไหมคะ เคยรู้สึกไหมคะว่าในที่ทำงานของเรา มันมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นแต่ว่าสัมผัสได้ พลังงานนั้นเราเรียกว่าความ Toxic ค่ะ มันอาจจะมาจากเจ้านายที่จู้จี้ เพื่อนร่วมงานที่เอาเปรียบหรือว่าแม้กระทั่งตัวเราเองที่คอยบ่นแล้วก็โฟกัสแต่ปัญหาซ้ำๆนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวใจสำคัญของการอยู่รอด ในโลกแห่งการทำงานในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ นั่นก็คือยุคแห่งความ Toxic ไม่ต้องจบที่การบ่นนะคะ เราจะมาเปลี่ยนทัศนคติจากผู้รอคอยการแก้ไข มาเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงกันค่ะ เพราะว่าออยก็เชื่อว่าการบ่นปัญหาต่างๆก็จะใช้พลังงานมากพอๆกับการหาทางแก้เลยค่ะลองสังเกตตัวเองดูนะคะ เวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆในที่ทำงาน เช่น โปรเจกต์ที่ล่าช้า ระบบที่ล้าสมัย หรือว่าเป็นระบบที่ไม่มีความเป็นระบบเอาซะเลย เพื่อนร่วมงานที่ขี้บ่น หรือว่าแม้กระทั่งหัวหน้าที่เอาแต่สั่งงานนะคะ สิ่งแรกที่เราทำคืออะไรคะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นการระบายใช่ไหมคะ การระบายหรือว่าการบ่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ แต่ว่ามันคือกลไกทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้เราระบายความเครียดได้ค่ะ แต่ว่าปัญหาก็คือการบ่นมักจะให้ความสุขแค่ชั่วคราว พอเราบ่นจบปัญหามันก็จะยังอยู่ตรงนั้นค่ะ และที่แย่กว่านั้นก็คือ เราได้ขยายพลังงานลบออกไปสู่เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ โดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนที่บ่นทุกวัน เราเองจะรู้สึกยังไง แล้วก็ลองคิดดูอีกครั้งนะคะว่าถ้าเราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการบ่นถึงปัญหาเดิมๆในทุกวันตลอดทั้งสัปดาห์ นั่นคือเวลาที่เราใช้ไปประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งในการพูดถึงสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ แทนที่จะใช้เวลานั้น สิบ นาทีในการระดมสมองหาทางแก้ไขที่เป็นไปได้ และนี่ก็คือหลักการที่เรียกว่า problem solving mindset ค่ะ แทนที่เราจะมองว่า โอ๊ย ทำไมระบบมันแย่อย่างนี้ เราลองเปลี่ยนคำถามในหัว เป็นฉันจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้สถานการณ์นี้ดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟังดูน้อยมากนะคะ แต่อย่าดูถูกพลังของการเปลี่ยนแปลงวันละเล็กน้อยเลยค่ะ ถ้าเราทำให้ดีขึ้นได้แบบนี้ทุกวัน แล้วในหนึ่งปีจะดีขึ้นอีกขนาดไหน อย่างน้อยตัวเราก็เป็นคนที่ทัศนคติดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การเปลี่ยนจากคนบ่นเป็นคนแก้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแก้ทุกอย่างคนเดียวนะคะ แต่ว่ามันคือการเปลี่ยนโฟกัส ออยมีสามขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณฝึกทัศนคตินี้ได้นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ คือการตระหนักรู้ เมื่อปัญหามาถึง อย่าเพิ่งคว้าโทรศัพท์โทรไปบ่นกับเพื่อนนะคะ แต่ให้จดมันลงในกระดาษแทน การเขียนปัญหาจะช่วยให้เรามองมันอย่างเป็นกลางมากขึ้น แล้วก็ถามตัวเองว่า นี่คือปัญหาที่เราควบคุมได้หรือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับมัน ถ้าเกิดว่าควบคุมได้เนี่ย ไปต่อขั้นตอนที่สองนะคะ แต่ว่าถ้าควบคุมไม่ได้ล่ะ เช่นปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจตกต่ำ นโยบายบริษัท หรือว่าอะไรก็ตาม ยอมรับมันค่ะ แล้วก็มุ่งเน้นพลังงานไปในสิ่งที่ทำได้แทนนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เปลี่ยนคำถามค่ะ เปลี่ยนประโยคบอกเล่าที่เป็นปัญหา เป็นคำถามที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหา ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนจาก โปรเจกต์นี้ช้าเพราะว่าทีมไม่ประสานงาน ทีมไม่พูดคุยกัน โดยให้เปลี่ยนเป็นเราจะออกแบบการสื่อสารอย่างไรนะคะ ให้ทุกทีม ทุกคนในทีมเราเนี่ยค่ะ รับรู้ข้อมูลพร้อมกัน และทำงานเสร็จตรงเวลา คำถามที่ถูกเนี่ยก็จะนำไปสู่คำตอบที่สร้างสรรค์ค่ะ เมื่อเรารู้ปัญหาอยู่แล้ว ไปมุ่งหาแนวทางแก้ไขก็จะดีกว่านะคะ และขั้นตอนที่สามค่ะ ลงมือทำในขอบเขต เลือกทางแก้ไขที่เล็กที่สุดและง่ายที่สุดที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเองในวันนี้ แล้วก็ลงมือทำทันทีค่ะ เช่น แทนที่เราจะรอให้แผนก ไอ ที มาแก้ระบบที่ล่าช้านั้น คุณก็อาจจะมีการตั้งค่า shortcut สำหรับเข้าถึงไฟล์สำคัญหรือว่าสรุปสถานะรายวันให้กับทีมด้วยตัวเอง หาใช้เครื่องมือจากภายนอกไปก่อนก็ได้ค่ะ เป็นเหมือนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ การทำสิ่งเล็กๆนี้จะทำให้ความรู้สึกควบคุมได้นั้นคืนกลับมา และก็นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ Workplace Wellness ที่แท้จริงค่ะ มาสรุปกันนะคะ การบ่นปัญหาเหมือนการนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกค่ะ มันให้ความรู้สึกว่าเรากำลังเคลื่อนไหวแต่ว่าเราไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ พอดแคสต์ในวันนี้ไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นคนที่โลกสวยไม่รับรู้ปัญหานะคะ แต่ว่าต้องการให้คุณเป็นคนที่ฉลาดในการใช้พลังงาน อย่าสูญเสียพลังงานไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลยค่ะ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน การมีทัศนคติที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาจะทำให้คุณไม่เพียงแต่เป็นพนักงานที่มีคุณค่ามากขึ้นเท่านั้น แต่ก็ยังจะเป็นมนุษย์ที่รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะคุณได้สร้างสิ่งที่เป็นบวกให้กับสภาพแวดล้อมรอบตัว เพราะ boundary ที่แข็งแกร่งคุณสร้างเองได้ เริ่มต้นที่การดูแลใจตัวเอง แล้วนำไปใช้ในการทำงาน และคงจะดีขึ้นไปอีกถ้าเพื่อนได้รู้เรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม The Boundaries ในทุกช่องทางที่คุณรับฟัง และแชร์ต่อเพื่อให้ทุกสังคมการทำงานน่าอยู่ แล้วเจอกันใหม่ใน Boundary ถัดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ